ปัญหาคนไทยปัจจุบันนี้ที่เราพบกันก็คือ ปัญหาไส้เน่า ไส้กรองเต็ม ที่ผ่านมาคุณเคยล้างไส้กรองชีวิตครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คะ วันนี้เราจะพูดคุยกันถึงปัญหาไส้กรองเต็มค่ะ ไส้กรองที่เราพูดถึงนะคะดิฉันขอหมายความถึงลำไส้ค่ะ ลำไส้ที่คือสมองที่สองของมนุษย์เรานี่แหละค่ะ ที่ผ่านมาค่ะเราทานอาหารกันเนี่ยวันละสามมื้อ หนึ่งปีสามร้อยหกสิบห้าวันก็จะเท่ากับ หนึ่งพันเก้าสิบห้า มื้อ ถ้าสิบปีล่ะคะ ก็คือ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ มื้อ แล้วถ้าเผื่อว่าอาหารที่เราทานตรงนั้นค่ะ มันไม่สามารถที่จะขับถ่ายออกมาได้หมด สิ่งที่จะปรากฏค่ะ ก็คือเรื่องของของเสียที่ตกค้างอยู่ภายในร่างกาย ในรูปของตะกันและเถาดาน สาเหตุที่ทำให้ร่างกายเรามีสารเสียตกค้างอยู่ในร่างกายในรูปแบบของอุจจาระและก็เถาดาน มันมาจากไฟย่อยของเราที่มันหย่อนลง ไฟย่อยสามารถหย่อนลงได้จากปัญหาหลายๆสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นการกินดึก นอนดึก กินอาหารย่อยยาก อายุที่เปลี่ยนแปลงไป แล้วก็ปัญหาสุขภาพบางอย่างค่ะ ก็ทำให้ไฟย่อยเนี่ยหย่อนลงได้ เมื่อไฟย่อยมันหย่อนลง สิ่งที่จะปรากฏก็คือระบบย่อยจะเสียหาย แล้วย่อยได้ไม่ดี เมื่อย่อยได้ไม่ดี ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาว่าระบบการดูดซึมก็มักจะตามกันไปด้วย จึงทำให้มีปัญหาสุขภาพและขาดสารอาหารบางอย่าง ประการที่สองค่ะ คือการกินอาหารที่เกินความจำเป็น เกินจากที่ร่างกายนำไปใช้ได้ บางคนมีกิจกรรมไม่มากค่ะ วันๆนั่งอยู่แต่หน้าคอมพิวเตอร์ แล้วก็ทำงานแบบนั่งไม่ได้เดินไม่ได้ใช้พลังงาน ดังนั้นพอเวลาเรากินเนี่ยค่ะ เราก็กินเกินกว่าที่ร่างกายจะนำไปใช้ มันก็จะเหลือเป็นพลังงานสะสมอยู่ในรูปของไขมัน เมื่อไขมันมากๆสิ่งที่จะตามมาก็คือปัญหาโรคภัยไข้เจ็บค่ะ ประการที่สามค่ะ คือการที่ใครบางคนในยุคปัจจุบันนี้ เรากินอาหารที่ย่อยยาก เสร็จแล้วปัญหาที่ตามมาก็คือไม่ถ่ายค่ะ พอไม่ถ่ายสิ่งที่เราจะทำก็คือ กินยาระบาย กินไฟเบอร์ ซึ่งทั้งยาระบายและไฟเบอร์ค่ะ มันก็มีประโยชน์นะคะสำหรับบางท่านในช่วงแรกๆที่เรามีปัญหากัน ถ้าเผื่อว่าเรากินเป็นประจำ สิ่งที่จะตามมาก็อาจจะส่งผลเสียมากกว่าที่จะได้ประโยชน์ บางคนก็กินเป็นกาแฟลดน้ำหนัก ตรงนี้ค่ะมันก็จะเป็นการไปกระตุ้นนะคะ ถ้ายิ่งเป็นไฟเบอร์เนี่ยค่ะ เราก็ต้องดูว่าถ้าหากร่างกายเราเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ค่อยได้ผักและผลไม้ คือทานน้อย การที่มันจะไปขับเอาของเสียออกมาก็ขับได้ไม่ดี มันก็เลยไม่ถ่าย ตรงนั้นกินไฟเบอร์พอช่วยได้ แต่ถ้าเราไม่ถ่ายอันเนื่องมาจากว่ามีของเสียเยอะตกค้างอยู่ข้างในแล้วไม่ถ่ายมาเป็นเวลานาน บางคนบอกว่าไม่ถ่ายมาห้าวันเจ็ดวัน อันนี้ไม่ใช่แล้วค่ะ เพราะการที่คุณกินยาระบาย มันก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยยิ่งมีสารเสียตกค้างมากขึ้น แล้วแออัดยัดเยียดถ่ายไม่ออก การที่เรากินยาระบายเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นการไปกระตุ้นทำให้ลำไส้เกิดความระคายเคืองแล้วก็ขับเอาของเสียออกมา เรากินเป็นประจำทุกวันกินบ่อยๆกินเป็นเดือนกินเป็นปีค่ะตรงนี้ก็คือลำไส้เขาจะเกิดความจำนะคะเขามีไฟจำอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องกินยาระบายเท่านั้นจึงจะถ่าย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่กินยาระบายค่ะเมื่อนั้นคือไม่ถ่ายนี่คือปัญหาว่าลำไส้ของคุณเริ่มขี้เกียจแล้ว เขาจะไม่ทำงานเองถ้าไม่ถูกการกระตุ้นประการต่อมาค่ะคือไม่ขับถ่ายเป็นประจำ ตรงนี้ก็คือบางคนเข้าใจว่าไอ้ที่ไม่ถ่ายเนี่ยมันคือปกติ บางคนแรกๆก็ขับถ่ายได้ทุกวันแต่ระยะหลังๆนี้ค่ะด้วยอาหารการกินที่ผิดเพี้ยนไปการกินล่วงผิดเวลาการนอนล่วงผิดเวลาเคี้ยวอาหารไม่ละเอียดดื่มน้ำน้อยทำให้อาการที่เคยถ่ายได้เป็นประจำเนี่ยมันเริ่มจะเว้นบางวัน และปริมาณลดลงน้อยลงหนืดขึ้นและไม่มีลมเบ่ง นั่นหมายความว่าเขากำลังพาคุณไปยังจุดหมายก็คือมีปัญหาเรื่องของระบบการขับถ่ายและกรดไหลย้อนแล้วล่ะค่ะหรือปัญหาที่เรียกว่าอุจจาระเต็มลำไส้ บางคนบอกว่าก็ถ่ายได้ทุกวัน คำว่าถ่ายได้ทุกวันไม่ใช่เป็นคำตอบนะคะว่าคุณจะไม่มีปัญหาสุขภาพเพราะอะไรเพราะถ้าคุณถ่ายได้ทุกวันแต่ปริมาณที่ออกมามันไม่เหมาะสมกับอาหารที่คุณทานลงไปอย่างที่ได้คำนวณไว้ตั้งแต่ต้นนะคะว่าสิบปีเนี่ยมันมีเป็นหมื่นมื้อ ในจำนวนหมื่นมื้อเนี่ยเรายังไม่เคยดีท็อกร่างกายกันเลยไม่เคยดีท็อกระบบลำไส้กันเลยดังนั้นค่ะมันก็มีโอกาสที่จะมีตะกันมีของเสียที่ตกค้าง นึกภาพ หลอดเลือดค่ะที่มันค่อยๆตีบตันลงจนกระทั่งมันไม่สามารถที่จะ สูบฉีดโลหิตแล้วก็ทำให้มีอาการติดขัดของเลือดของลมได้ ลำไส้ก็เช่นกันค่ะถ้าเผื่อว่ามันมีการติดตันติดขัดมันก็มีโอกาสที่จะสร้างปัญหาไม่ว่าจะเป็น เนื้องอกที่ลำไส้ ริดสีดวง ท้องผูกเรื้อรังหรือกรดไหลย้อนหรือแม้กระทั่งมะเร็งลำไส้ใหญ่ก็เป็นไปได้ ดังนั้นค่ะ ถ้าที่ผ่านมาคุณยังไม่ได้มีโอกาสได้ล้างลำไส้กันบ้างไม่มีโอกาสได้ล้างไส้กรองถึงเวลาแล้วนะคะแนะนำว่า โทรศัพท์มาปรึกษาได้ค่ะถ้าหากคุณสนใจแล้วก็จะดูแลดิฉันพร้อมที่จะให้เวลาสิบห้านาทีโดยที่ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ แล้วเราพบกันในคลิปสุขภาพดีๆครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ